สำหรับข่าวต่อไปค่ะ พาไปดูเรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่คิดอยากจะทำแคมเปญโครงการการกุศลนะคะ แต่จะทำให้ธรรมดาธรรมดานั้นก็ดูจะไม่ใช่ตัวตนของเธอค่ะ จึงมีโปรเจกต์คิดแต่งแฟนซีทุกวันนะคะ ตลอด 1 ปีเต็มเลยค่ะ เป็นมาแล้วหลายบทบาทนะคะ คนเหล็กก็เป็นมาริลีนมอนโรก็เป็นเออร์ซูล่าแม่มดปลาหมึกนะคะ เป็นเพนกวินก็เป็นมาด้วย แล้วก็ไปถึงเป็นนักซูโม่เลยทีเดียว นี่เป็นส่วนหนึ่งของ 365 ชุดค่ะ ที่อีฟฮาเซลตันเปลี่ยนใส่ตลอด 1 ปีนะคะ ในโปรเจกต์การกุศล My Fancy Year ที่เธอคิดขึ้นเอง
Nothing but fancy dress for the amazing breast cancer awareness charity Popfeel.
ค่ะ เพื่อระดม ทุนช่วยเหลือผู้ ป่วยมะเร็งเต้านม
It's been a crazy year.
กฎที่เธอตั้ง ไว้มีง่ายมากนะคะ ก็คือเธอจะรายงานการใส่ชุด
I've
แฟนซีลงโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆทุกวันเป็นเวลา
worn fancy dress to weddings, on holiday, for my job filming in both the UK and overseas, and I've run a half marathon.
1 ปีเต็มค่ะ เพื่อให้คน หันมาสนใจ บริจาคเงินช่วย เหลือ ตลอดจนร้านขายเสื้อผ้าที่ สนใจ เนี่ยเธอก็จะนำ
When I go to the gym, I might be dressed as Big Bird, or
ชุดที่ได้มาใส่แล้วก็ขายต่อค่ะ เพื่อนำเงินเข้า
a doctor's appointment, I might have been dressed as a clown.
กองทุน เช่นกัน ฟังดูแล้วก็ดูเหมือนจะ สนุกนะคะได้แต่งตัวเป็นคาแรคเตอร์ต่างๆ
I've been a gorilla, a superhero, a giraffe.
ไม่ซ้ำกัน แต่ละวันเลยเนี่ย แต่อีฟค่ะบอกว่าพอมาลองทำจริงๆแล้วโอ้โหลำบากเหมือนกันนะคะ แม้ว่าจะโชคดีเพราะว่าสาวอังกฤษวัย 29 ปีคนนี้เนี่ยตั้งบริษัทของตัวเองกับสามี แล้วก็สามารถทำงานจากที่บ้านได้ แต่บางเวลาที่ต้องออกไปพบกับลูกค้าก็ต้องรีบอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้นนะคะ อย่างเวลาไปงานศพเนี่ยก็ต้องคิดค่ะว่าจะแต่งยังไงให้เจ้าของงานเนี่ยไม่รู้สึกว่าลบหลู่ผู้ตาย
Quite how challenging it actually is.
ไปจนถึงเวลาที่ป่วยหนักก็อยากจะใส่ชุดสบายๆ ก็ต้องอดทน
Of course, it's amazing when you walk past a little kid in the street when you're dressed as a princess and they're really excited and waving at that.
อยู่ในชุดบิ๊กเบิร์ดจาก เรื่อง Sesame Street ที่ทั้งร้อนทั้งหนักแทน ค่ะ
Every day for the next 100 days, the last 100 days of my challenge,
แน่นอนว่าโครงการของเธอนั้นเป็นที่สนใจอย่างมากในช่วงแรกๆนะคะ
I'm going to run 10K. That's
แต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปเดี๋ยวดูเหมือนการแต่งชุดแฟนซี
1,000 kilometers in 100 days.
ธรรมดาก็ดูจะไม่น่าตื่นเต้น
That's the equivalent of 24 marathons in just over 3 months.
มีเวลา เหลืออีกแค่ 100 กว่าวันนะคะอีฟผุดไอเดียขึ้นมาใหม่
That's 1 million meters if I can do it right now, but I'm going to give it a bloody good try.
อย่างที่เห็นอยู่ตอน นี้ค่ะ วิ่งนะ คะวันละ 10 กิโลให้ได้ตลอด100 วันที่เหลือ
All I'm asking you guys to do
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าบางวันเนี่ยใส่ชุดแฟนซีด้วย
is please
ก็ต้องวิ่งไปด้วย
help me.
10 กิโลนั่นแหละ
So I've even said that what I'm doing is quite self-centered and
ค่ะ ส่วนผลของการ ทุ่มเทนั้นเรียกได้ว่าคุ้ม ค่าพอสมควรนะคะเพราะว่าถึง
I'm attention seeking, but I've just had to turn that into a positive thought
วันสุดท้ายที่โปรเจกต์จบเนี่ย ยอดเงิน บริจาคได้มากกว่า
and realize that at the end of the day, that is what this is
26,000 ปอนด์หรือว่าราว 1,300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
all about. I had to give, and I've been racking my brain for weeks.
ยกนิ้วให้เลยนะคะแหมใส่ชุดหนักๆธรรมดาไม่ว่าแล้วนี่ต้องวิ่งกว่า 10 กิโลด้วย ซึ่งเธอบอกว่าพอจบโปรเจกต์ก็เหมือนเป็นคนใหม่เลย
ค่ะ
ก็ต้องเป็นคนใหม่อะนะคุณ เพราะว่าชุดแฟนซีที่เหลือเนี่ยคือโละออกจากตู้หมดแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าเข้ามาใหม่เลยนะคะ
สำหรับคนที่ดูภาพโพสต์ทาง Instagram หรือสื่อออนไลน์ก็อะไรก็แล้วแต่คือเราง่ายไงเราดูแค่แป๊บเดียว
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยสิกว่าจะแต่งตัวได้แบบนี้นะ
ใช่ ความพยายามสูงทีเดียว
สุดยอดความตั้งใจเลยขอบคุณคุณเวนิกาค่ะสำหรับช่วงต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะศิลป์สโมสรวันนี้นะคะ
ค่ะ
พาไปพบกับนักร้องเพื่อชีวิตในดวงใจของคุณผู้ชมหลายๆคนแน่นอนค่ะนางหงาคาราวานนะคะวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังเท่านั้นแต่นำเรื่องราวนะคะการเขียนเรื่องสั้นรวมเล่มมาพูดคุยด้วยเดี๋ยวอยู่ต่อกับคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะคะเราสามคนพร้อมทีมงานไทยบันเทิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวบ้านในบางพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานียังขาดแคลนน้ำประปา หลังการส่งน้ำยังไม่ทั่วถึง บางส่วนกังวลว่าจะมีน้ำพอใช้ตลอดทั้งสัปดาห์หรือไม่ ขณะที่ผู้ใช้น้ำในกรุงเทพมหานครต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำประปา หลังแหล่งน้ำต้นทุนที่สถานีสูบน้ำดิบสำแลมีค่าความเค็มเกินมาตรฐานต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 และมีความเสี่ยงที่อาจต้องใช้น้ำกร่อย ตามต่อในข่าวเที่ยง ThaiPBS เวลา 12 นาฬิกา
เขาก็เป็นเช่นดังเขา เอาแต่คิดและเขียนอ่าน สรรหาถ้อยคำมาสื่อสาร เป็นงานเล่มแล้วเล่มเล่า หนังสือหนังหามาเข้าแถว เรียงรายเป็นแนวมาให้เรา ลองดูสิดูมาอ่านข่าว เข้าใจอะไร มากหลายอย่าง ถ้อยคำสำนวนเป็นส่วนตน มีเพียงไม่กี่คนไม่กี่ช่าง คมคายคารมมันถากทาง คนคิดถ้อยคำไม่มีหมด เดินทางตะลุยไปทั่วแดน ร้อยแสนเส้นทางอันเขียวคด โรงวงสวรรค์ผู้งามงดแม้